สวัสดีครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ17 มิถุนายน 2566 ก่อนนอนก็แล้วกันมาพูดคุยกับพี่น้องอสม.สรุปครับการที่ให้พี่น้องอสม.ตอบแบบสำรวจ ผ่านระบบออนไลน์กดลิงก์เข้าไปตอบว่าพี่น้องอสม.เป็นอสม.อย่างเดียวหรือว่าเป็นอาสาสมัครอื่นด้วย เขาหมดเขตวันที่13 มิถุนายนนั้นตอนนี้ปิดระบบแล้ว แล้วก็มีคนไม่ได้ตอบนะครับ สรุปคนไม่ได้ตอบก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็คนได้ตอบก็ตอบไปคนไม่ได้ตอบก็ไม่เป็นไรคนตอบผิดก็ไม่เป็นไรแล้วกันไปนะครับ และทีนี้ก็มีพี่น้องอสม.คอมเมนต์มาว่า อ้าวในเมื่อเราทำคลิปแจ้งพี่น้องไปคลิปก่อนว่าคนไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรไม่มีผล เพราะว่ามีคนตอบไม่ครบอยู่แล้ว ก็มีพี่น้องอสม.คอมเมนต์มาว่าวันนี้ อ้าวในเมื่อไม่ตอบก็ไม่เป็นไร แล้วให้ตอบทำไมตั้งแต่แรก ในเมื่อไม่ตอบก็ได้นี่ ก็จะมาชี้แจงว่าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ หน่วยงานของรัฐเขาก็คือ กรมสบสหรือว่ากระทรวงสาธารณสุข หน่วยงานย่อยลงมาที่จะ ทำหน้าที่ด้านนี้ก็คือ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชน กองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนเขาทำแบบสำรวจขึ้นมาเพื่อจะเอาข้อมูลนี่ ไปให้สำนักงบประมาณไปให้กระทรวงสาธารณสุขเพื่อกระทรวงสาธารณสุขส่งสำนักงบประมาณต่อไป นะครับ คือเขาทำเรื่องของงบประมาณมาจ่าย พี่น้องอสมเดือนละ 2,000 นี่ สำนักงบประมาณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็คือต้องการข้อมูลในส่วนของว่าอสมนี่ กี่คน และอสมนี่มีบัตรคนจนกี่คน มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกี่คนไม่มีกี่คนประเด็นที่1ซึ่งในส่วนนี้กระทรวงสาธารณสุขมีข้อมูลก็ตอบ ให้ข้อมูลสำนักงบประมาณไปแล้วแต่ส่วนนี้ กระทรวงสาธารณสุขไม่มีข้อมูลก็คือ มีอสมท่านใดบ้างที่เป็นอสมอย่างเดียวเนี่ยมีกี่คน แล้วก็อสม เป็นอสมด้วยและเป็นอาสาสมัครอย่างอื่นด้วยนี่มีกี่คน กระทรวงสาธารณสุขไม่มีข้อมูลก็เลยให้สำรวจ แล้วก็ นำข้อมูลนี้ไป ส่งสำนักงบประมาณต่อไปแต่ว่าที่นี่มีคนตอบไม่ครบ จริงๆแล้วนี่ที่ให้เขาตอบที่กระทรวงสาธารณสุขให้เราตอบ คำถามนี้ตั้งแต่แรกก็จริงๆแล้วตั้งใจอยากให้อสมตอบทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อตอบไม่ได้ครบทุกคนเขาก็สรุปเอาเฉพาะ คนที่ตอบ ไปคนไม่ได้ตอบเขาก็ไม่นับ นะครับ คือจะตามข้อมูลของทางราชการเนี่ยเขาบอกว่า มีอสมตอบไปประมาณ 71% คำว่า 71% หมายความว่าเทียบจาก100คนอสม100คนตอบไป71คนก็มีประมาณ1ใน100นี่ ใน100นี่ตอบ71อีก29ไม่ตอบ ถ้าล้านก็คิดเป็นสัดส่วนออกมา 71% ตอบ จริงๆเขาอยากให้ตอบทุกคนแต่ในเมื่อตอบได้ไม่ครบทุกคน เขาก็เลยเอาเฉพาะข้อมูลส่วนที่ตอบไปนี่ 71% นี่ ไปแยกว่า มีคนตอบแบบสำรวจนี่ 71% เขาเอาแบบสำรวจ 71% นี่ไปแยกว่า กี่แสนคน ที่เป็นอสม.เพียงอย่างเดียว ไม่ได้เป็น อาสาสมัครอื่น และกี่แสนคน เป็นอาสาสมัครอื่นด้วยก็เอาข้อมูลนี้ไปให้สำนักงบประมาณ ที่เขาให้ทำตั้งแต่แรกก็เพราะว่าสำนักงบประมาณต้องการข้อมูลไปประกอบ การจัดสรรงบประมาณให้เพื่อมาจ่ายพี่น้องอสม.เดือนละ 2,000 นะครับ ที่ให้ทำตั้งแต่แรกก็เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่สามารถรู้ข้อมูลได้ว่า เป็นอสม.อย่างเดียวกี่คนไม่เป็นอสม.ร่วมกับเป็นอาสาสมัครอย่างอื่นมีกี่คน จริงๆอยากให้ตอบหมดถ้าพี่น้องอสม.ตอบได้ครบทุกคน ก็จะได้ข้อมูลเต็มไปให้สำนักงบประมาณ แต่ว่าตอบไปเพียง 71% กระทรวงสาธารณสุขก็ใช้วิธี แจ้งไปยังสำนักงบประมาณว่าสามารถสำรวจได้ 71% และใน 71% ที่ตอบนั้นเป็นอสม.อย่างเดียวเท่านี้แสนคน เป็นอสม.ที่เป็นอาสาสมัคร ด้วยอื่นด้วย เท่านี้แสนคนก็ส่งมอบให้กับสำนักงบประมาณต่อไปนี่แหละครับ ทำไมต้องทำตั้งแต่แรกก็เขารู้อยู่ว่า ในเมื่อเวลาจำกัดกระทรวงสาธารณสุขน่าจะรู้อยู่ว่า ให้เวลาเพียงไม่กี่วันจะให้ตอบ เขาก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่า คงไม่สามารถตอบครบ 100% อย่างแน่นอนได้ทุกคน แต่เขาก็มีข้อจำกัดว่า เขาจะต้องสรุปข้อมูลภายในวันที่ 13 เพื่อนำข้อมูลนั้นส่งด่วนให้สำนักงบประมาณต่อไปเพราะนั้นในส่วนที่ไม่ตอบก็แล้วไปไม่เป็นไร ก็เหตุผลที่ให้ทำตั้งแต่แรกก็เพราะแบบนี้นะครับ เพราะแบบนี้ ก็ตอบไปเท่าไหร่ก็สรุปส่งเท่านั้น โดยตามที่เราอธิบายมานี้ ก็เพราะว่าสำนักงบประมาณต้องการข้อมูลไปประกอบ นะครับ ติดตามข่าวกันต่อไปครับเรื่องค่าบริการ 2,000 บาทในปีงบประมาณ 2567 ซึ่งจะเริ่มได้ในเดือนตุลาคม 256 เป็นต้นไปนั้น มีข่าวที่ต้องให้ติดตามเป็นระยะระยะต่อไปเพราะต่อไปจะต้องเข้าสู่ระบบการ ออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2567 ต่อไป รอติดตามข่าวความเคลื่อนไหว ด้านนี้จากช่องตองพรพรหมจะนำข่าวมาเล่าฟังเป็นระยะระยะครับ ค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ